มาหนึ่งโฟแบร์หาช่องอยู่ขวาสุดมีพลวัตครับให้มาพลวัตจับบอลแต่ลั่นไปนิดนึงครับต้องเสียเวลาแต่งกันหน่อยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอลใหม่ ให้มาพลวัตอ้อมหลังสวยมากพลวัตเล็งแล้วคอสมาจังหวะนี้ชาร์จจะจ่อแล้วโอ้โห มากลายเป็นโดน เข้าประตูตัวเองครับโอ้ จังหวะสกัดบอลไม่ดีครับกลายเป็นเข้าประตูตัวเองเลยครับโอ้ของกฤษกรครับ
ลำพูนวอริเออร์ขึ้นนำ2-1ครับ จาก การเข้าประตูตัวเองนะครับของหมายเลข8นะครับ หมายเลข4นะครับกฤษกรจันทร์เมืองนะครับ
โอ้โหโอกาสของลำพูนเนี่ยเริ่มต้นในช่วงต่อเสร็จมาก็ขึ้นเกมทางขวาครับพลวัตบางกะห้าตัวสำรองครับ แล้วสุดท้ายดูครับจังหวะพลวัตขึ้นมานะครับ คือจังหวะเปิดเหมือนจะไม่โดนเพื่อนแล้วนะครับ คือเปิดยัดมาแล้วมันเนี่ยครับ มันเลยรณชัยกับชูรป้าไปหมดแต่ว่าเนี่ยครับกฤษกรครับ จะสกัดบอลเนี่ยไปสกัดผิดเหลี่ยมนะครับโอกลายเป็นเข้าประตูตัวเองไปเลยครับ